สวัสดีครับ ผมจะมากินข้าวต้มหมูสับครับ อาหารเช้าครับ
วันนี้แม่ทำข้าวต้มหมูสับให้ลูกชายกิน อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ของโปรดของโปรด ข้าวเช้าต้องกินทุกวัน เพราะว่าอยู่โรงเรียนกว่าจะกินก็กี่โมงนะลูก กินข้าวเที่ยงอ่ะ พักเที่ยงกี่โมง
เที่ยง
เที่ยงหรือสิบเอ็ด
เที่ยง
เที่ยง อ่า กว่าจะถึงเที่ยงก็กี่ชั่วโมง แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สี่ชั่วโมง ให้กินเยอะๆ กินเยอะๆ แล้วก็ถ้าปวดท้องแล้วก็ทำธุระที่บ้านให้เรียบร้อยเลย แล้วงานเมื่อคืนกลับให้แม่เสร็จไหม ไม่เสร็จ <laughs> เดี๋ยวนี้แม่ทำต่อ เดี๋ยวเลิกเรียนมาถ้าไม่เสร็จก็ค่อย ถ้าแม่ไม่ทำไม่เสร็จก็ค่อยช่วย
เหลือไม่กี่อันเอง
อ่า นู่น ยังไม่ทำอีก เยอะอยู่ ข้าวต้มใส่ผัก นี่คือบรรยากาศหน้าบ้าน กินข้าวเสร็จก็ไปส่งลูกที่โรงเรียน ส่งน้องติวเตอร์ที่โรงเรียนครับ วันนี้ทำไมใส่เสื้อเหลืองอะลูก ชุดอะไร
วัน วันพฤหัส
อืม เขาเรียกว่าชุดอะไร
สปอร์ตเดย์
ชุดสปอร์ตเดย์
ขอบคุณครับ